อ่านะครับใครมีพัดลมนะครับก็เอามาเป่าเพิ่มอากาศเพิ่มออกซิเจนได้นะครับ อันนี้ผมจะใช้พัดลมธรรมชาติ อ่าเดี๋ยวเรามายิงอุณหภูมิกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ให้อากาศ ให้ไฟเขาติดนะครับข้อเสียของถ่านไบโอชาคือเขาจะติดไฟช้า แต่เขาจะให้ความร้อนสูงและนานครับ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรายิงอุณหภูมิกันอีกที เห็นไหมครับไกลๆนะอันนี้ก็ห้าร้อยหกสิบ นะครับ อ่า เข้าไปใกล้อีกหน่อยก็ห้าร้อยแปดสิบสามแต่ถ้ายิงใกล้เลย หายครับ เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือ หลักการของการ activate activated นะครับก็คือทำให้ถ่านเนี่ยบริสุทธิ์สามารถที่จะ นำไปทำน้ำด่างได้นะครับเขาจะมีค่า พี เอช ที่มากกว่า แปดจุดห้า ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ